สวัสดีครับพีมนะครับ วันนี้เรามาพบกันในรายการเมนูตาโต มานำเสนอเมนูชื่อว่า Duo Blue Mocha ครับ มามันจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลย โอเคไซรัปที่เราจะใช้จะมีเป็นตัว Pomona Blue Curacao แล้วก็ Pomona Blueberry ครับผม และซอสช็อกโกแลต แล้วก็นมข้นจืด แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือกาแฟ Coffman พรีเมียมของเรา เริ่มเลยครับ เราก็จะทำการตวงไซรัปเนาะ Blue Curacao ครับผม อยู่ที่ สิบห้ามิลลิลิตร เทใส่ลงไปในตัว shaker ได้เลย ต่อไปไซรัปบลูเบอร์รี่ สิบมิลลิลิตร นมข้นจืด ห้ามิลลิลิตร ครับโอเค แล้วก็ใส่นม เจ็ดสิบมิลลิลิตร โอเค ระหว่างนี้เราก็ทำการแช่รอให้นมมันเย็นเนาะ แล้วก็ระหว่างรอให้นมเย็นเราหันมาทำช็อตกันเลย เราจะใช้ช็อตเป็น Coffman พรีเมียม สกัดช็อต หนึ่งต่อสอง ครับผมเทช็อตใส่ลงไปในเหยือกตวงเลย พร้อมกับเทซอสช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ ห้ามิลลิลิตร โอเค อันนี้เย็นเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะมาปั่นโอเค เอานมที่ได้มาที่เราตีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เทใส่ในแก้วได้เลยครับก็ได้มาแล้วครับ เป็นตัวของ Duo Blue Mocha อืม ก็จะมีรสสัมผัสคล้ายๆดื่มมอคค่าครับ แต่ว่าจะมีความสัมผัสแปลกใหม่จากความเปรี้ยวของตัวบลูเบอร์รี่กับบลูคอราโซนิดนึงครับ ก็จะสดชื่นสดชื่นครับ แนะนำลองไปทำดูกันได้ครับ สามารถเพิ่มมูลค่าเครื่องดื่มในร้านคุณได้อย่างแน่นอน โอเค ส่วนถ้าใครอยากลองทำตามครับ สามารถเลือกซื้อวัตถุดิบลองไปทำตามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ทีมขอลาไปก่อนครับ ฝากติดตามพวกเราได้ทางช่อง Coffman x Ricco ครับ สวัสดีครับ